วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานในงานแถลงข่าว 60 ปีหมอกระดูกศิริราช ชวนคนไทยเดินวิ่งรอบโลก ฉลองครบรอบ 60 ปี ภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติ เจริญชนวานิช หัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์นายแพทย์เอกวิทย์ เกยุราพันธ์ รองหัวหน้าภาควิชาฝ่ายสร้างเสริมสุขภาพ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล คุณบงกช รัตน์โมลี ผู้อำนวยการกองงานคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งชาติ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เจ้าของแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge อาจารย์ณรงค์ เทียมเมฆ ผู้ทรงคุณวุฒิ สสส. ที่ปรึกษาโครงการ Parkrun Thailand และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วย ณ ศาลาศิริราช100 ปี โรงพยาบาลศิริราช